ผีตามจากสำนักสงฆ์อาจารย์ส้วน
โอเค จะเอาเข้าเรื่องก่อนเลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวส่วนเดี๋ยวผมเกริ่นส่วนตัวผมนิดนึงนะครับ เดิมทีเนี่ย ผมเป็นคนกรุงเทพนะครับ บ้านอยู่สามแยกไฟฉาย อยู่วัดลวก
ครับ
ย่าผมอ่ะ ส่วนตัวแล้วย่าผมเนี่ยเป็นตำหนักทรง หลวงปู่ชีวกโกมารภัจจ์เป็นหมอนวดแผนโบราณ
ครับ
แล้วก็ทุกปีเนี่ยเขาก็จะครอบครู ครอบครูก็มีท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็พ่อแก่ แล้วก็กุมารกุมารทองนะครับ ช่วงแรกๆผมไม่เชื่อหรอก <laughs> ว่าว่ามีจริง เพราะว่าตอนที่เข้าทรงท้าวเวสสุวรรณอ่ะ คือแบบ เวลาที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเหยียบแบบมันหนักมากนะใจผมตอนแรกผมไม่เคยเชื่อเลยนะฮะ
อ่า
ว่าเรื่องพวกนี้จะมีจริง
ครับ
ตอนตอนที่เขาเข้าทรงเนี่ย เวลาเขาเข้าเนี่ยเขาจะมาหนักมากนะฮะถ้าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะฮะ
ครับ
ผมจิตผมอะผมท้าทายเลยว่าไม่น่าใช่ เพราะว่าถ้าเข้าเนี่ยเข้าแรงตอนแรกผมไม่เชื่อนะ ผมไม่เคยเชื่อเลยเรื่องแบบนี้ จน จนมาเจอด้วยตัวเองเนี่ยผมว่าเรื่องนี้มันมันจริงนะ มันน่าจะเรื่องจริง ก็คือเท้าความที่สำนักสงฆ์อาจารย์ส้วนเลยนะครับ
ครับ
ก็เห็นเห็นท้าทายกันไปเยอะมากทุกเกือบทุกรายการเลยนะฮะ ผมก็ผมก็ศึกษาว่าอาจารย์ส้วนเนี่ยท่านเป็นใคร ก็คือเป็นสำนักสงฆ์ร้าง แล้วก็ อาจารย์ส้วนท่านท่าน ท่านเป็นนักปฏิบัติ แล้วก็ ท่านเอา ถ้าจำได้เนี่ย ท่านเอา ศพที่ที่ที่ตายใช่ไหมฮะ มาไว้ใน ในในรูปปั้นของของท่านน่ะ
ครับครับเคยได้ยินอยู่ครับ
ที่ท่านสร้างไว้ผมผมได้ทราบแค่นี้แล้วก็เห็นมีรายการอื่นเขาไปท้าทายไปนี่นู่นนั่น
ครับ
นะครับ วันนั้นเนี่ย ผมก็ไปกับ ไปสองครั้ง ไปกับเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนคนนั้นน่ะเคยเป็นมหาก็คือบวชบวชมานานนะครับ ก็ไปกันสองคน ตอนที่ตอนที่ผมไปเนี่ยพอผมไปเนี่ย พอเข้ามันก็เข้าวกวนมากพอถึงพอลงจากรถน่ะก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จุดธูป สามดอกก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพื่อนก็เดินไปก่อนผมแค่ก้าวเท้านิดเดียวนะครับ มันปวดหลังมากเลยครับ คุณท๊อฟฟี่มันปวดแบบ ปวดเหมือนแบบ ถูกถูกกดอะ
ทั้งที่ไม่เคยปวดมาก่อน
ข้างหลังนะ ใช่ไม่ครับไม่เคยปวดเลย
นั่งรถมานี่มันมีอาการปวดไหม
ไม่มีไม่มีเพราะว่า ขับมาจากมีนบุรีฮะ
ครับ
ระยะมันก็แค่ประมาณ ประมาณอย่างเก่งก็ประมาณเจ็ดสิบโลนะครับวิ่งอย่างเก่งก็ชั่วโมงหนึ่ง
พี่มดเป็นในหน้าค้า
ไม่เคยมี
ค้าที่ดินแล้วพี่มดไปทำอะไรตรงนั้นน่ะอยากจะไปลองของไปพิสูจน์นี้เหรอ
ฮะ คือจริงๆแล้ว อยากไปรู้อยากไปศึกษาว่า มันเป็นเขาเป็นอาการเป็นยังไงหมายถึงว่าสถานที่เขาเป็นยังไงเพราะว่า
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเพราะว่ารู้มาว่าที่นี่เนี่ยอาจารย์ส้วนน่ะท่านท่านทำปลักขิดไงปลักขิด
อ๋อครับ
คือผมไม่ผมไม่ได้ฝักใฝ่เรื่องเรื่องของอะไรที่จะไปทำเรื่องที่ดินนะเพราะว่าค้าขายที่ดินเนี่ยมันจะมีวิชาของมันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ที่ผมไปเนี่ยผมกาดผมตั้งใจจะไปแผ่บุญบารมีนะครับไปให้บุญ ครั้งนั้นที่ผมไปกับ กับเพื่อนที่เป็นมหานะครับผมก้าวเท้าไปมันปวดหลังเหมือนคนแบบ มากดมาทับมาเหยียบมาบีบคอมาบีบหลังอ่ะ
ครับ
นึกออกไหมฮะ อารมณ์มันเป็นแบบนั้น
ครับ
แล้วก็แล้วก็ ที่พระท่าน มีอยู่รูปหนึ่งอ่ะที่ที่ประจำอยู่ที่นั่นอ่ะ เป็น ท่านเจ้าวาดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะท่านปัจจุบันนะครับ แล้วคนก็จะไปนั่นผมก็รีบขึ้นไปหาท่านก่อนแล้วก็ แล้วก็ไปขอน้ำมนต์เลยเพราะไม่งั้นผมไม่รอดแน่ผมคิดในใจโดน คือคือเราไม่ได้มาท้าทายนะฮะ
ครับ แต่คิดว่าไม่ใช่เรื่องวิทยาศาสตร์แล้ว
เราเรา
น่าจะเป็นไสยศาสตร์แล้วที่มันปวดอยู่ คิดว่าจะเป็นเรื่องลี้ลับแล้ว
ไม่
มั่นใจ
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะก้าวขาก้าวขาแรกเลย
ครับ
ปั๊บเข้าบริเวณปั๊บมันปวดร้าวเลย
ปักเลยครับ
หนัก เพราะเพราะผมรู้ว่าอาการนี้ถ้าถ้าเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวงานเข้าแน่
ครับ
ก็เลยไปขอน้ำมนต์หลวงพ่อแล้วก็บอกว่าขอขออนุญาต เที่ยวชมหน่อยหลวงพ่อท่านแต่เพราะขอขอน้ำมนต์ดื่มก่อนเพราะว่าผมไม่รู้ว่า จะไปปะกับใครเข้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อา ครับ
ตอนนั้น ครับ ก็หลังนั้นก็เดินเดินชมนะก็เดินกับเพื่อน ก็ไม่มีอะไรก็เดินไปเรื่อยๆรอบๆสถานที่ใช้ได้เลยนะฮะบรรยากาศเนี่ยคุณทอฟฟี่
ขนาดผมดูใน เอ่อ รายการที่แบบไปล่าไปอะไรเงี้ย ก็ยังขนหัวลุกเลยครับ
อ่า
สถานที่น่ากลัวจริง
พี่พี่ท็อป
น่ากลัวจริง
พี่ท๊อฟฟี่ต้องไปเอง
ผมนึกภาพออกเลย
แล้วอารมณ์ อารมณ์อารมณ์เนี่ยมันมันมันจะเหมือนแบบ มันไม่ใช่มันไม่ใช่สำนักสงฆ์อ่ะมันเหมือนสถานที่แบบ
ครับ
ป่าช้าเนี่ยแหละครับ
เลี้ยงผี เลยนะ
อา อารมณ์
ครับ
อารมณ์นั้นเลย คือไปตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าถึงจะขนาดนั้นนะแต่ด้วยด้วยรูปปั้นด้วยอะไรเนี่ยมันทำให้เรา มันทำให้เราจิตฟุ้งนะครับ
ครับ
จิตเราฟุ้งแต่ว่าอาการที่เจ็บเนี่ย มันเจ็บเพราะมันมีเหตุร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ใช่อยู่ดีมันจะเจ็บ พอ <coughs> พอเดินไปลึกๆนานๆเข้าใช่ไหมฮะ ก็ไม่มีอะไรหรอกอารมณ์ก็ปกติ แต่ไอตอนกลับอ่ะ คุณทอฟฟี่
ครับ
ตอนกลับ ปากเราเนี่ยแหละสำคัญที่สุด อย่าทะลึ่งไปพูดอะไรที่มันไม่ดีนะครับผมก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ดีนะฮะ ผมก็เปิดประตูแล้วบอก อ่ะขึ้นรถ
ฮะ
อ่ะขึ้นรถ
บอกเพื่อน
ผมผมบอกเพื่อนนี่แหละเพื่อนที่เป็นมาเพื่อนที่ที่ที่มาด้วยกันเนี่ยฮะ
แต่เราไม่ได้
บอก
ช เรียกชื่อเพื่อน
เอาขึ้นรถ แต่ ผมบอกว่าอ่ะขึ้นรถ ผมเปิดประตูให้เพื่อนขึ้น แต่พอ ผมพูดแค่นี้นะพอผมขับไปแค่ยี่สิบเมตรยังไม่ยังไม่ไกลเลยนะคุณทอฟฟี่ กลิ่นศพอ่ะ เต็มคุ้งรถเลยอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะนี่ผมพูดเรื่องจริง
จากไม่จากไม่ได้กลิ่น
พอ
เดินอยู่ตั้งนานก็ไม่มีกลิ่น แต่พอขึ้นรถปุ๊บขับออกไปกลิ่นอยู่ในรถเราเนี่ยนะ
ไม่ไม่มีไม่มี ใช่ในรถวันนั้นผมขับรถคันสีดำปกติผมจะมีรถสองคัน ผมขับวีออสคันดำไป แล้วผมก็ถามเพื่อนว่า เสร็จเสร็จได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นไหม ผมจอดรถล้มถามเขาบอกไม่ได้กลิ่นใส่หัวอย่างเดียว อ้าวถามจริงได้กลิ่นไหมผมก็เปิดกระจกลง เปิดกระจกสองข้างสี่ข้างเลยนะสี่บานเลย
ครับ
แล้วก็ยังกลิ่นก็ยังอยู่นะผมว่า ผมก็ถามว่าได้กลิ่นไหมเขาก็บอกไม่ได้กลิ่นอันนี้งานเข้าแล้ว
ได้คนเดียว
บอกสิทธิ์ สิทธิ์สิทธิ์ลงจากรถเลยเปิดประตูเลยสี่บานเลยแล้วบอกว่า ให้กลับให้กลับ ให้กลับสำนักสงฆ์ไปเดี๋ยวไปด้วยกันแล้วมันจะหลงจะกลับมาไม่ถูกขี้เกียจมาส่งผมพูดเลยนะ
อา ครับ
ผมพูดเลย เพราะผมรู้ว่ามาแน่ต้องมีใครตามมาแน่แล้วแล้วอาการกลิ่นเนี่ยปกติผมจะมีใครที่แบบ พวกสัมภเวสีเนี่ย ส่วนตัวแล้วนะฮะเอาเรื่องส่วนตัวนะผมจะได้กลิ่นแบบ
ครับ
กลิ่นศพอ่ะกลิ่นเน่าเหม็นอ่ะ กลิ่นหนูตายอ่ะครับเคยได้กลิ่นหนูตายไหมฮะ
ครับ ๆ ๆ
อาการแบบนั้นฮะ พอผมบอกเฮ้ยสิทธิ์ ไม่ได้กลิ่นใช่ไหมเปิดประตูสี่บานเสร็จผมบอกอ่ะ ผมก็บอกว่า อ่ะกลับกลับไป เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปไกลแล้วมาส่งไม่ได้นะไอ้ที่พูดเนี่ยพูดกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ
ครับ
แต่ผมเชื่อว่ามาแน่นอน ทีนี้ ก็ปิดประตูแล้วก็กลับบ้านใช่ไหมครับ กลับบ้านไป แต่ว่าพอส่งเพื่อนเสร็จ ส่งเพื่อนเสร็จ ผมรู้เลยว่า เขายังไม่ลงไป เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่ทอฟฟี่
เพราะว่า
เพราะว่า เขายังอยู่ในรถ แล้วเช้ามาเนี่ย รถมันติดผมก็ยังคิดในใจว่ามันไปหรือยังวะผมก็พูดว่า ยังอยู่ไหมเนี่ย แค่นั้นน่ะกลิ่นศพมาทันทีเลยอ่ะคุณท๊อฟฟี่ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับคือพูดเรื่องจริง
อันนี้ อยู่บ้านเราแล้วใช่ไหมครับ
คือคือผมจอดค้างไว้หนึ่งคืนแต่ว่ารถเนี่ยจอดหน้าบ้านไม่ไม่ได้เข้าบ้านไอ้คันใหญ่อ่ะผมเอาเข้าบ้านเพราะว่าบ้านผมเนี่ย
รถจอดที่บ้าน ครับ
ผมรู้ว่าของพวกนี้เข้าบ้านไม่ได้ เพราะว่าเราเราเราปฏิบัติธรรมเนาะเราก็ถือศีลภาวนาของเราแล้วก็เราก็ตีกรอบของเราว่าบริเวณเนี้ย อะไรที่มันไม่ดีเนี่ย เราไม่ให้เข้า เราก็กำหนดไว้เลยครับ แล้วก็ทำทำแบบ คือคือคือกำหนดไว้ด้วยจิตเนี่ยว่าอะไรที่ไม่ดีไม่ให้เข้าแต่ว่าจะแผ่บุญแผ่กุศลให้ก็จอดหน้าบ้านเช้ามาผมก็ขับคันดำเนี่ยออกไปออกไปทำงานหรือไปธุระเนี่ย พอได้กลิ่นเท่านั้นแหละครับ ผมก็เอาแล้วงานเข้าแล้วเอาไงดีวะ ก็คิดในใจว่า มันก็ต้องไปที่วัดนะวะเมื่อไปไปกลับนู่นไม่ได้ผมก็ตั้งใจเลยไปปล่อยที่วัดแล้วกัน ก็ขับไปที่ที่วัดใกล้ๆบ้านนะครับ
ครับ
ปกติจะไปปล่อยปลาที่นั่นนะไปปล่อย แล้วก็มีมีศาลพญาอยู่ศาลหนึ่ง ผมก็ไปปล่อย ปล่อยแล้วก็เปิดประตู แล้วก็อยู่ใกล้ๆศาลามันจะเป็นศาลาจะมีต้นไม้อยู่ต้นโพอ่ะผมก็จอดตรงนั้นแล้วบอก อ่ะลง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 อยู่วัดนี่แหละไปฟังธรรมฟังเทศน์นี่แหละอันนี้ดีที่สุดแล้ว อันนี้หมายถึงว่าผมให้เขาลงแล้วนะ
ครับ
แล้วพระรูปหนึ่งที่ผมรู้จักท่านก็เดินมาแล้วท่านท่านก็มีวิชา ผมก็ถามว่า หลวงพ่อดูให้ผมหน่อยเขาไปหรือยัง หลวงพ่อก็ดู ดูแล้วก็ดูดูก็มองแล้วหันหน้าผมก็บอกเออเนี่ย ไปแล้วนี่ไง เนี่ยไปอยู่ต้นนี้แล้วบอกเออถ้างั้นไม่ต้องมานะ อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะคุณท๊อฟฟี่นี่ผมไม่ได้โม้นะ
คือ พระเนี่ยเขา อยู่วัดอยู่แล้วใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนที่เราที่เป็นพระใช่ไหมครับ
ใช่ เพื่อนเพื่อนที่ผมเพื่อนที่เป็นมหาเนี่ยเขาเขาสึกมานานแล้ว
ไม่ได้ไปแล้ว อ๋อ
เป็นประสิทธิ์เนี่ยคือชื่อประสิทธิ์เขาเขาสึกมานานแล้ว
วันไปส่งนี่เราไปกับ วิญญาณแหละเชื่อว่าไปกับวิญญาณสองต่อสองเลยขับรถพาไปวัดเลย
ใช่อยู่สองคนแล้วไงครับ
แล้วเราก็
แล้วผมก็ทัก
พูดเหมือนเหมือนเราให้ให้แบบให้คนผู้อาศัยรถละเนาะเอาลงลงลงได้แล้วอยู่นี่แหละ
ผม ผมอยากรู้ไงว่าผมอยากรู้ใช่ผมอยากรู้ว่าเฮ้ยมีอยู่จริงหรือเปล่าวะยังอยู่จริงใช่ไหม
ครับ
ผมก็บอกว่า ยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย ยังอยู่ไหมเนี่ยกลิ่นมันก็มาเลยอ่ะกลิ่นศพกลิ่นเน่าอ่ะ
ครับ ครับ
นั่นแหละครับผมถึงว่าผมก็เลยไม่รู้ว่าชั่วโมงนี้ก็แวะวัดอย่างเดียวอ่ะแล้วก็ไปปล่อยที่วัดเลย
ฮะ แล้วพระ
ดีที่สุดแล้ว
ก็ดันเห็นด้วยว่า
พระ พระพระท่านไม่เห็นแต่ผมเรียกพระท่านมาดู
อ๋อ
ว่าในรถน่ะผมยังมีอะไรอีกไหม
อ๋อ
ท่านก็บอกไม่มีแล้วไปแล้วยังไง พูดแค่นี้
โอ้
ไปแล้วยังไงแต่พระท่านไปเป็นพระท่านปฏิบัติไงเวลาที่พระรูปเนี้ยท่านเคยมาทำบุญบ้านผมอ่ะ
ครับ
มาทำแบบเอ่อผมเลี้ยงพระท่านอ่ะแล้วท่านก็กระสวดสวดแบบ เอ่อใช้ได้อ่ะ
พิธีครบดีก็คือ
แม่น ใช่ครับ
เราก็ศรัทธาท่านนั่นแหละ
ใช่แล้วแล้วรู้จักด้วยครับ
แสดงว่า ท่านก็ต้องมีมีเหมือนกับว่ามีวิชาที่แบบว่าอ่ามีความ ส่วนใหญ่บาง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 ท่าน
คือ
ที่ผมเคยสัมผัสนะแต่เวลาไปถ่ายรายการ
ครับ
บางท่านเห็น
ฮะ
แต่จะบอกไม่เห็นบางท่านที่เขาบอกว่าเห็นเขาก็ขวานผ่าซากเห็นก็เห็น
ใช่
ไม่เห็นก็คือไม่เห็นก็
ไม่เห็นก็ไม่เห็นใช่
ก็ก็กูเห็นน่ะ มันก็จะบอกว่าไม่เห็นกูก็โกหกอ่ะ <laughs> เจอเยอะฮะหลายรูปแบบบางท่านเขาก็ไม่อยากไม่อยากยุ่งไม่อยากไปคุยด้วยไม่อยากปล่อยมันเห็นก็คือเห็น
เออ ใช่ แก ใช่ใช่พระพระพระ พระปฏิบัติเขาไม่ท่านไม่ให้ยึดติดไง
เออ
เวลาที่พระปฏิบัติท่านจะพูดแบบไม่ให้ยึดติดไม่ให้แบบเป็นอุตริของท่านน่ะแต่พระที่ท่านบอกว่าคือผมเคารพและรู้จักท่านเวลาไปยืมของยืมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ท่านก็บอกก็นั่นไงก็อยู่นั่นไงไปแล้วนั่นไง
อ๋อพอลงแล้วยังไงต่อครับเรากลับเลยไหม
อ่าผมก็ผมก็ไม่กลับผมก็ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา
ครับ
มันตรงนั้นก็จะมีอาหารปลาอะไรเนี้ยปกติผมคลองแสนแสบนะ
ครับ
ผมจะปล่อยปลาปลาหน้าเขียงอ่ะไปทุกครั้งอ่ะ
ครับ
ตลาดมีนะฮะก็ทีละสองตัวสามตัวสองตัวจนเต็มคลองแสนแสบแล้วป่านนี้ครับ
อา
อันนั้นอันนั้นคือคือการทำทานเนาะ
ครับ
ครับไอ้สิ่งที่ผมไอ้สิ่งที่ผมได้กินเนี่ยคุณทอฟฟี่มันเกิดจากการถือศีลนะ
แล้ว
ปฏิบัติศีลห้า
ครับ
เริ่มจากตอนที่ผมไปที่คำชะโนดนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมไปตั้งจิตอธิษฐานสัจจะอธิษฐานว่าผมจะถือครองศีลห้าให้อยู่ครับ
อืม
อันนี้ด้วยวาจานะครับด้วยสัจจะ
ครับ
แล้ว ด้วยความที่เราลองดี คุณคุณทอฟฟี่เชื่อไหมแค่เบียร์แก้วเดียวครับ
ครับ
กระดกไปอ่ะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับ อาการเจมาอาการแบบจามแบบแล้วป่วยเลยทันที
อ๋อ
แค่เบียร์แก้วเดียวปกติก็
เราหลุดหรือเราลอง
เบียร์ ใช่ คือ คือไม่หลุดนะแต่ลอง
อ๋อ
ไม่หลุดแต่ลองแล้วรู้ว่า เฮ้ยเรื่องนี้มันมันไม่ได้นะสัจจะเรา
ครับ
เรา พูดพล่อยๆแล้วไม่ได้แล้วทำเนี่ยอยากรู้ไง สุดท้ายก็ครูบาอาจารย์ก็เล่นงานนี่ครับสั่งสอนนี่ครับ
อา อา แล้วสรุปไปไหม วิญญาณที่ติดรถมาที่เอาลงที่วัด อยู่ที่วัดจริง ๆ หลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย
ไปแล้วไปแล้วไม่ไม่ได้กินอีกเลย
อืม
ในรถรถคันนี้ก็ไม่ได้กินอีกเลย
ครับ
ก็รู้ว่าอ่ะชัวร์แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ใช่ของจริง เพราะของที่นั่นมีแน่นอน
ครับ
อย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าแบบ ไปทำอะไรที่มันน่าเกลียดน่าเกลียดอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วง <laughs> ผมว่าช่วงดวงตกงานเข้า
อืม ใช่ ๆ ๆ
ใช่ แล้วไอ้ที่ปวดหลังอ่ะไอ้ที่ปวดหลังอ่ะเพราะว่า
ก็ ครับ
ใจอย่างหนึ่งก็อยากลองนะ ใจอย่างหนึ่งก็อยากลอง อยากลองว่ามีจริงหรือเปล่านะ
อา
ไอ้ที่ปวดหลังอ่ะเขาก็ทำให้เห็นอยู่แล้วอ่ะผมว่านะ